สวัสดีตอนเย็นค่ะ น้องหญิงอยู่ถนนพุทธมณฑลสายห้านะคะ ข้างหน้าก็คือแยกอ้อมน้อยค่ะสะพานข้ามแยกนะคะ สะพานข้ามแยกอ้อมน้อยนะคะ นี่น้องหญิงกับสีทำการยูเทิร์นเขาพุทธมณฑลสายห้าทะลุ ไปศาลายาเลยค่ะ ทะลุไปถึงแมคโครศาลายาเลยนะคะ เลยเลยถ่ายบรรยากาศถนนพุทธมณฑลสายห้าให้ เพื่อนๆดูค่ะนี่ค่ะเขาออกมาจากซอยสุขาภิบาลนะคะเขาก็เสมายูเทิร์นกลับค่ะ อันนี้คือแยกออมน้อย ฝั่งซ้ายมือตลาดเก้าแสน ไม่ค่อยมีตลาดนะคะ ตลาดเก้าแสน ตรงไปค่ะ นี่นะคะ และแล้วเราก็ยูเทิร์นกลับจ้ามองนี่มองมองยูเทิร์นนะคะ ต้องระมัดระวังรถทางขวาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ระมัดระวังรถทางขวาแล้วก็ตรงไปค่ะ นี่คือถนนพุทธมณฑลสายห้าถนนเส้นนี้บ่ค่อย เออ จะพูดยังไงดี ชุมชนบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ บ่ค่อยหลายปานใดก็เป็นแบบจุกจุกกระจายนิดนึงนะคะ จุกจุกกระจายนิดนึงค่ะ อันนี้เขาสิเลี้ยวเข้าตลาดนะคะเขาบ่ได้เลี้ยวนะคะเขาก็ออกขวาไปจ้า อันนี้เขาเรียกว่าตลาดนัดเจริญ ตลาดนัดเจริญนะคะ นี่ค่ะเปิดไฟสูงไว้เลยจ้ะ แถวนี้ก็จะมีโรงงานโรงงานนะคะ หลายโรงงานที่มีชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงโด่งดังเช่นไม้ฟ้าเชอร่าตรงนี้นะคะ นันยางอยู่นี่ก็มีค่ะ ถนนพุทธมณฑลสายห้าค่ะ ที่มีชื่อเสียงก็คือโด่งดังเบนเน็ตเนี่ยสบู่เบนเน็ตก็อยู่นี่ โตโตเอ่อที่นอนโตโต ซาเตนอยู่นี่หมดนะคะ อยู่ถนนเส้นนี้ค่ะถ้าบรรยากาศที่เมืองเกาะกลางถนนพญายเติบนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูสำหรับคนไหนคิดถึงพุทธมณฑลสายห้าหรือไม่เคยมาพุทธมณฑลสายห้าน้องหญิงจัดให้ค่ะ วันนี้จะไปธุระทั้งศาลายาค่ะ ก็เลยผ่านพุทธมณฑลสายห้านะคะ พุทธมณฑลสายห้าแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ วิหารสีถ่วมหมดนะคะทางนี้ ท่วมนะคะ เส้นทางกับสีบ่ค่อยมีไฟปันไดค่ะ ออกจากห่างๆนะจักหน่อยนะคะ เป็นไม่เหมือนพุทธมณฑลสายสี่ พุทธมณฑลสายสี่เอ่อ จะชุมชนยาวเลย อันนี้บางมองกะเงียบจักหน่อย ฟังความมือเป็นปั๊มเชลนะคะ ปั๊มเชลที่เป็นลักษณะ เอ่อ สวยงาม เป็นปั๊มที่สวยงามห้องน้ำก็สะอาดสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ ถนนพุทธมณฑลสายห้าเห็นไหมวันนี้ก็สี เงียบในจักหน่อยเวลาตกดึกมาก็เงียบเลย ตกดึกมาก็เงียบเลยนะคะ ออกสายกันหนึ่งแบ็คหน่อยนะคะ ออกสายจักหน่อยแน่ค่ะ หลังจากน้องหญิงออกจากปั๊มนะคะ ขับปั๊มจักหน่อยค่ะ ก่อนสิเดินทางต่อนะคะ เราก็ยังอยู่พุทธมณฑลสายห้าเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เอ่ออาจจะปั๊มเล็กจักหน่อยค่ะ แต่ว่ากะ คนมาหลายปันไดค่ะปั๊มนี้ ไปจ้า เราก็ไปเดินทางต่อ แบบไม่ต้องรีบนะคะ พอมีนัดทุ่มหนึ่งค่ะ เราไปก่อนเวลาอันควรค่ะ นี่นะคะ ถนนพุทธมณฑลสหไทยเมืองบรรยากาศ ต่างๆนานาเห็นมั้งค่ะ รถจะวิ่งเร็วนะ ถนนเส้นนี้รถแสลนเร็วนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางเอ่อเสียว่าเปรียวกับเปรียวนะ เพราะว่าเกาะกลางถนนเพลินมิติป่าค่ะ มิติป่าต่างกันพูดกับพุทธมณฑลสายสี่ต่างกันลิบหลีเลยค่ะ บ้านนอกนั่นเองค่ะ นะคะ แต่ว่าเขาก็เจริญเร็วนะ แต่ว่า ตรงกลางอ่ะ มีแต่ป่าจ้ะ ป่าแบบเป็นคลองอ่ะ ประมาณมีเป็นคลองนะคะ ค่ะพุทธมณฑลสายห้า ตรงไปเรื่อยๆก็สิไปพอเอ่อ ทางแยกนะคะทางแยกก็คือแยกนี้ที่นี้ก็คือแยกบรมนะคะมันจะมีบรมค่ะถนนบรมแยกเลี้ยวซ้ายก็ไปโลตัสสายห้านะคะหรือโลตัสศาลายานั่นเอง แล้วก็ตรงไปกับไปเซ็นทรัลนะคะ ตรงไปก็จะไปไปเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลศาลายาแล้วก็ไปคลองนาค่ะแล้วก็ไปโพถนนเพชรเกษมนะคะ จดกันกับถนนเพชรเกษมเป็นอันจบค่ะ อันนี้น้องยังกระทาบรรยากาศให้มึงอ่ะ เออแถวนี้ข้าวแกงแม่เสียมสุพรรณนี่คือดังมาก ในปั๊มหลายๆปั๊มซิมี่นะคะละแวกแถวนี้นะคะนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครเนี่ยมีเยอะนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศบรรยากาศนะคะ อันนี้ตลาดเสรีค่ะแม่ ตลาดเสรีนะฝั่งขวานะคะ ตลาดดังตลาดสะอาด สะอาดอีหลีตลาดนี้ เขาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะคะตลาดเสรี ทายที่เมืองค่ะ ถนนพุทธมณฑลสายห้า บอกให้ยายส่งพิกัดมาหน่อยจ้ะ ส่งพิกัดมาหน่อยค่ะ จำทางเข้าไม่ได้ค่ะ อันนี้สายห้านะคะ น้องหญิงก็จะออกขวานะคะ ออกขวา แล้วก็ตรงไปค่ะ อันนี้เป็นตลาดดอนหวาย ไปเอ่อวัดไร่ขิงไปทางนี้ใดนะคะไปได้หมดเลยเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ย มีแต่แต่ยานใช่ไหมนี่ น่ากลัวมากน้องหญิงตื่นเต้นมาก เลยค่ะ น่ากลัวมาก ตรงไปนะคะ ตรงไปค่ะ อันนี้จะเป็นปั๊มเชลตรงข้ามก็จะเป็นปตท อีกสักพักหนึ่งเขาสิขึ้นสะพานนะคะ เป็นสะพานข้ามแยกค่ะ สะพานข้ามแยก เขาสิตรงไปทางแมคโครนะคะ แล้วก็จะผ่าน เอ่อ ราชมงคลนะคะ วิทยาลัยราชมงคลค่ะ ยุทธศาสตร์ศึกษาทหารเรือ เขาบอกว่าให้ไปเรียนยุทธศาสตร์ศึกษาทหารเรือ ตรงไปนะคะ อือหือ ร้านหมูกระทะที่นี่ใหญ่มาก คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะสุด จะสุดพุทธมณฑลสายห้าแล้วนะคะ จะสุดแล้ว มันก็จะเป็นต่อถนนเส้นอื่นไปต่อนะคะ ว่าเป็นสุดละจุดปุดนะคะ มันก็สิเหลือไปหลายหมอ มันก็จะเป็นซื้อคนละซื้ออีกค่ะ นี่ เราสิขึ้นสะพานนะคะ สะพานข้ามพุทธมณฑลสายห้านั่นเอง นี่นะคะ รถขยูเทิร์นระมัดระวังด้วย แล้วแล้วเราก็จะเจอสะพานข้ามแยกแล้วค่ะ เห็นไหมพุทธมณฑลตรงไป นครชัยศรีนครปฐมซีซ้ายนี่วัดเลยเคียงเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ พุทธมณฑลหมายถึงว่าอำเภอพุทธมณฑลนะ ว้าย รถคันนี้ มันเออมันมืดค่ะถนนสีมืดอีหลี ไฟไม่ค่อยเยอะ ไฟน้อย เนี่ยถนนกับมืดตึบตือนะคะ เราบอกค่อยมีชุมชนปานไหนค่ะอันนี้ก็เขาเคยมาทานข้าวที่นี่ ครัว ครัวอะไรจะไม่ได้ละอ่านไม่ออกไกลเกิน มองไม่ชัดนะคะนครปฐมนครชัยศรีเลี้ยวซ้ายนะคะบนถึงสะพานนะคะ นี่ค่ะ กรุงเทพตรงไปพุทธมณฑลสารยาตรงไปนะคะอันนี้เขาเรียกว่าแยกพุทธมณฑลสายห้า นี่ค่ะ ถนนตรงนี้ก็จบตรงนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นถนนใหม่นะคะจะเป็นเออเราจะไปศาลายากัน ค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศไม่ให้เมืองค่ะช่วงนี้หกโมงกว่านะคะเหมือดตื้อๆแล้วมีโลตัสนี่ไกลๆนี่คือโลตัสพุทธมณฑลสายห้านะคะหรือสายห้านั่นเองโลตัสสายห้า เราก็ตรงไปนะคะ นี่ ไปข้างหน้าก็จะเป็นศาลายาค่ะ ไปข้างหน้า ก็จะเป็นศาลายานะคะ นี่ค่ะ นี่ วิไลนาฏศิลป์อยู่นี่นะ นี่ อยู่ทางฝั่งโอ้ยรถตายละเราก็จะไปไม่ได้แล้วเจอรถใหญ่ค่ะ ดิฉันเจอรถใหญ่ดิฉันก็จะไปไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมถ้าคนชินพื้นที่เขาจะรู้ว่าตรงนี้นะ เนี่ย ถ้าคนเขาชินพื้นที่เขาจะรู้นะว่าตรงนี้ต้องออกขวาซ้ายไว้เลย นะคะ ออกซ้ายไว้เลยนี่อันนี้เขาจะยูเทิร์นสองช่องจะยูเทิร์นนะคะ กรุงเทพกลับรถค่ะ กรุงเทพกลับรถนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้เมืองค่ะ นี่สองช่องจราจรกลับรถเพราะส่วนส่วนใหญ่เขาสิกลับรถมองนี้หลายนะคะ มาจากสายหาสิกรุงเทพเขาก็กลับมองนี้เขาก็เลยทำเป็นที่กลับรถให้เลย สบายๆนะคะ เนี่ย เอ้า อะไรกัน อะไรกัน อุ้ยอันนี้หมู่บ้านหรือเปล่านี่ไง ฝั่งซ้ายมือจะเป็นราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะ นี่ค่ะ แถวนี้มหาลัยหลาย ตรงไปทางหนากะเวลาเลี้ยวขวาก็จะไปมหิดลนะคะ วิทยาเขตศาลายานครชัยศรีสิบสี่กิโลเองแถวนี้บ่ไกลกันนะคะ ถือว่าไม่ไกลกันนะ ใกล้อันนี้ก็จะเป็นแมคโคร นี่ค่ะ อันนี้วิไลนาฏศิลป์ นาฏศิลป์ค่ะ ตอนนี้อยู่แมคโครค่ะ เขาเรียกว่าอะไรว่า กรมยุทธกรมยุทธศึกษาทหารเรือ ยุทธศึกษา จี พี เอส ดีกว่ากันพลาด กรมยุทธศึกษาทหารเรือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสี่ร้อยเมตรเอง ว้าย สี่ร้อยเมตรเองเหรอ
มุ่งหน้าทางเหนือ ไปยังทางหลวงชนบท ยุทธศึกษาทหารเรืออาจปิดแล้วเมื่อคุณไป
ว่าไงคะ
เดี๋ยวพี่บอกทางให้
อ่ะกำลังจะตั้ง จี พี เอส เนี่ย สี่ร้อยเมตรถึงเนี่ย
เออ ไม่เดี๋ยวเลี้ยวเข้าผิดประตูอ่าพอพอ อันนี้เลยเลยแยกไฟแดงไมโครมายัง
ยังยังติดอยู่จ้ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพอไมโครเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็มามาทาง เลี้ยวขวาแล้วขับตรงมา
อืม
พอขับตรงมาเธอเธอจะเจอเขาเรียกว่าอะไรวะนายน้อยนายน้อยอยู่ซ้ายมือ
อืม
แต่เธออะ ขวามือจะเจอตรงเหมือนทางกลับรถอะแต่เธอไม่กลับเธอเลี้ยวเข้าประตูมา
ให้เลี้ยวเลย เข้าไปตรงนั้นเลย
เออเลี้ยวเข้าประตูมาเลย
ก็คือสังเกตสังเกตนายน้อยใช่ไหม
เออพอนายน้อยอ่ะแล้วมันจะเหมือนแบบทางยูเทิร์นขวามือจะเป็นทางยูเทิร์นนายน้อย
มันหลังจากออกแมคโครเนี่ย ก็คือยูเทิร์นแรกหรือยูเทิร์นที่เท่าไหร่ หรือมันดูยาก
พอเลี้ยวมา พอพอเลี้ยวจากแมคโครมาแล้วเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาแยกไฟแดงแมคโครใช่ป่ะยูเทิร์นแรกเลยแต่ว่าเราไม่ต้องยูเทิร์นเราเลี้ยว
อืม อ๋อเข้า
เลี้ยวเข้ามาเลย
เข้าไปเลยใช่ไหม ประตูเขาไม่ได้ปิดใช่ไหม
นะ ไม่ปิดไม่ปิด
ก็คือมันก็ติดแมคโครนั่นแหละใช่ไหม
เลี้ยวเข้ามาเลย ใช่ ก็คือคือพอเธอเลี้ยวมาแล้วเธอเธอเลยนายน้อยมานิดนึงแล้วเธอก็จะเจอเหมือนทางยูเทิร์นอ่ะแต่เธอไม่ต้องยูเทิร์นไง
อืมเลี้ยวโอ้
แค่นั้นแหละ
ตายแล้วจะไปได้ไหมเนาะเนี่ย
ทำไม
กลัวปืดเข้าไป <laughs> ปกติเขาบังคับยูเทิร์นได้เลย ถ้ารถมาข้างหน้าจะไม่ตายเหรอ
เขาไม่ได้บังคับยูเทิร์น
อ๋อเหรอ
คือเออมันเป็นทางกว้าง
อ๋อ สามารถไปได้
เออสามารถเลี้ยวเข้าหน่วยงานได้
อ๋อ ตื่นเต้นอีกละ
ไม่ต้องตื่นเต้น
ดิฉันก็ตื่นเต้นดิฉันก็เพิ่งแมคโครแมคโครนี่ไฟแดงน่าจะนานนะ เขียวแล้วค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปถึงตอนไหนนะคะ เขียวแล้ว
ไม่เป็นไรถือสายก่อน
ถือเลยนะจ๊ะ อันตรายมาก <laughs> ตื่นเต้น ตายแล้วแสดงว่าไฟเขียวนี่นานมาก
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท
จี พีเอส ก็บอกเลี้ยวขวา
นครปฐม สี่ศูนย์ศูนย์
เออ
อ๋อ พอจำทางได้อยู่แต่ว่าตื่นเต้นตรงที่จะเลี้ยวนี่แหละจ๊ะ
พุ่งตรงเข้าประตูหน่วยงานมาเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยววางสายนะ วางสายแล้ว
เออ
กระโดด
เลี้ยวยังอ่ะ
เลี้ยวมาแล้ว นี่ไง เดอะไทม์ เดอะไทม์ อ๋อ ไม่ใช่
มาเดินทามแล้วเดี๋ยวเลยมานิดนึงจะเจอนายน้อยซ้ายมือ
น้อยๆ
พอเจอนายน้อยเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟขวาไว้เลย
เดี๋ยว ยังไม่เจอนายน้อยค่ะ
นายน้อยซ้ายมือเธอไม่เจอได้ไงร้านมาเริ่มเทิมคนเยอะแยะ
นี่ไงเพิ่งเจอ นี่ไงเพิ่งเจอ
เอออ่ะเปิดไฟขวาเลยเปิดไฟขวา
อ๋อ มีคนเลี้ยวอยู่ เห็นแล้ว
โอ้โห
แต่ แต่อู้แต่แต่รถเยอะมาก
เธอเลี้ยวเธอเลี้ยวเข้าหน่วยงานมาเลย
เดี๋ยวนะ อ๋อ เลี้ยวมันเข้า เขามี เขาพาเลี้ยวอยู่ เขาพาเลี้ยวอยู่ มีเพื่อนอยู่สบายใจ อ๋อ ดิฉันต้องมาเลี้ยวไกลๆค่ะ อุ้ย ตาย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  อุ้ย เขาให้ เขาจอดให้ด้วยอ่ะ ทำไงดี เขาจอดด้วยอ่ะ แล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวเข้ามา
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้าย อ่าใช่แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีไม่ใช่เลี้ยวขวาดิ
แล้วก็ขึ้นสะพานอีก เลี้ยวขวา อ่ะ ขวามาแล้ว
ผ่านบ่อน้ำมายัง
ผ่าน กำลังจะเข้าบ่อน้ำ อ่ะ เจอบ่อน้ำแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ฉันจำได
อ่าบอก
้
อ่า
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ก็รถเขาก็ไปตรงนี้หมดทุกคัน
เลี้ยวขวา
เนี่ย เลี้ยวซ้าย ใช่ไหม ขึ้นสะพานแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหม ถูกต้องแหละ
อ่าถูกถูก
เออเพราะว่ารถมันก็ไปด้วยกันหมด
แสดงว่าเขาอยู่ในนี้ไงคนนั้นอะ
เออ นี่ไงก็ตามก้นเข้าไปเนี่ย เนี่ย โอเคพอรู้แล้ว
มุ่งไปทางทิศตะวันตก
เดินออกมาจ้ะ เดินออกมาค่ะ
ถึงแล้วยืนรอแล้ว
รอไหนอะ
เลี้ยวซ้าย
ออกจากระบบก่อน
ก็เนี่ย
ออกจากระบบก่อน เออ ตรงเหมือนตรงตามรถเก๋งคันนั้นไปเลยเนาะ น่าจะใช่
ฉันฉันก็ฉันเห็นมีรถมาสองคันน่ะ
นั่นแหละรถดิฉันคันหนึ่ง
อ่ะฉันวางสายก่อน
เออเออ
น่าจะรถเธอแหละฉันมองไม่เห็น
อ่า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  ดิฉันก็จะไปรับหล่อนนะคะ ถึงไหนแล้วพุทธมณฑลสายห้าจบข่าวเลย อ๋อ มันเข้าไปลึกอีกจำได้อยู่ ว่ามันต้องเข้าไปลึกกว่านี้นะคะ นี่นะคะ อู้หล่อนเดินออกมาไกลเหรอ อันตรายนะคะ เพราะว่าทางไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ นี่นะคะ มันไม่มีหลายทางค่ะมันเป็นเออ เขาเรียกว่าค่ายทหาร ทหารเรือนะคะ ค่ายทหารเรือค่ะ คนเขาก็พักอยู่แถวนี้ เราก็ต้องมารับ คุณนายหล่อนนะคะนี่ไงจะออกมาแล้วใช่หล่อนหรือเปล่าเนี่ยดูสิ อ๋อใช่ นี่ไงยืนอ้วนอยู่นั่นไงคะ หนูยืนอ้วนอยู่ค่ะ นี่นะคะ ดิฉันเจอแล้วค่ะฉันนึกว่าผีตอนแรกก็นึกว่าผี อ้าวสรุปคนอ้วน ตอนแรกก็นึกว่าผีสรุปเป็นคนอ้วนเห็นไหม คนอ้วนเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ว้ายอ้วนมากอ้วนมาก ขำ